ห้องของฉันอยู่กัน4คนและทุกคนกลับมาที่หอก่อนฉันกุญแจห้องอยู่กับกูจ้า <laughs> วันนี้ผมอยู่กับผมจิมสุริยะวันนี้เรามีชีวิตเด็กหอมาให้ดูกันเขาบอกว่าถ้าคุณเป็นเด็กหอคุณจะเข้าใจแน่นอนตัวผมเองเนี่ยเคยเป็นเด็กหอมาก่อนใช่ครับหน้าตาแบบนี้แหละเด็กหอเพราะว่าบ้านผมอยู่ไกลจากตัวเมืองประมาณ60กิโลอ่ะก็เลยต้องเช่าหออยู่ก็จะไปกลับมันเปลืองน้ำมันเกินไปเพราะงั้นอยู่หอก็สบายเลยนั่นแหละครับผมอยากรู้ว่ามันจริงหรือเปล่าไปดูกันเลยดีกว่าครับแคปชั่นบอกในวันที่ไม่มีแดดก็ต้องใช้สมองกันหน่อยใช่ครับต้องใช้นิดหนึ่งโอ้เป็นไปได้แต่ของผมเป็นห้องแอร์นะทุกคนผมไม่เคยใช้พัดลมแต่ผมเคยใช้แอร์ทั้งคอมเพรสเซอร์แอร์แล้วก็ทั้งแอร์หลักคือเวลาเราเปิดแอร์เนี่ยแอร์มันจะทำให้ความชื้นมันต่ำลงจนกระทั่งน้ำในเสื้อเนี่ยมันหายไปตื่นเช้ามาคือแห้งสบายสามารถใส่ไปได้รีดปุ๊บไปได้อะไรแบบเนี้ยหรือไม่มันก็ชื้นนิดๆอะสามารถรีดแล้วก็ไปได้เลยตอนเช้าถามว่ามีกลิ่นอับไหมก็มีนิดนึงแต่ว่านี่แหละเด็กหอโอเคค่อนข้างจริงนะครับค่อนข้างจริงอันต่อไปแคปชั่นบอกว่าวิธีใช้ไม้แขวนเสื้อให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุด <laughs> เอ้ยอันนี้จริงนะเนี่ยไม้แขวนเสื้อมันน้อยไงทุกคนเพราะงั้นพอมันมีแหว่งแหว่งหรือมีซอกๆนี่บางอันนะผมบอกเลยว่ากางเกงในอยู่ด้วยกันด้านบนน่ะ <laughs> เด็กหอก็จะมีการ adapt นะครับเอ้ยจริงอีกแล้วใครคิดว่าจริงอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับใครที่เคยเห็นผ่านตาบ้างกดไลค์กันด้วยเอางี้ดีกว่าหนึ่งในวิธีต้มไข่ที่ยอดเยี่ยมที่สุด <laughs> กาน้ำร้อนสามารถต้มไข่ได้อันนี้ก็จริงแต่ผมต้องบอกอย่างหนึ่งคือกาน้ำอ่ะควรเอาไปทิ้งผมอ่ะไม่ได้เอากาน้ำไปทิ้งเว้ยแล้วระหว่างนั้นเพื่อนมันขึ้นมาที่ห้องไม่อยากกินน้ำร้อนมันก็เลยกดกาน้ำร้อนที่ผมต้มเปลือกไข่ผมไม่ได้ล้างไข่ก่อนต้มด้วยสิไม่รู้ว่าเพื่อนกินแล้วจะได้รสชาติขี้ไก่หรือเปล่าเพราะว่าไข่บางฟาร์มมันก็ไม่สะอาดจริงๆเนาะเพราะงั้นก็ขอให้โชคดีนะเพื่อนถ้าเองมาดูและเองจำได้ว่าเป็นเองไม่กดค่านะโอเค <laughs> ปาร์ตี้ปลากระป๋องที่ทุกคนเคยทำใช่ครับโอ้มีนมด้วยอะไรเนี่ยคุณปาร์ตี้กันยังไงวะเนี่ยอย่างน้อยนะครับปลากระป๋องเป็นอาหารมื้อเย็นเวลารวมกับเพื่อนๆเนี่ยกับข้าวกันคนละอย่างยิ่งดีนะคนที่ยังไม่เรียนโรงเรียนแบบหอนะครับอาจจะยังไม่ get อาจจะแค่ไปแลกอาหารกันตอนกลางวันเดี๋ยวนี้ยังมีคนเอาปิ่นโตไปกินโรงเรียนไหมผมไม่รู้นะแต่ว่าเนี่ยเด็กหอเจอกันทุกเย็นเฮ้ยมึงเอากับข้าวอันนู้นมาสิกลัวกับข้าวมานี้ห้อง 3-4 ห้องมานั่งกินรวมกันแล้วก็แบ่งแย่งกันไปโอ้ยอร่อยสนุกดีนะชีวิตเป็นเด็กหอเนี่ยดึกๆบางครั้งก็ได้ยินเสียงแปลกๆจากห้องข้างๆเป็นกระดาษห้องข้างๆกรุณามีมารยาทด้วยค่ะไม่ส่งเสียงดังตอนดึกๆเนาะขอบคุณค่ะผมอยู่แต่พวกผู้ชายผมไม่เคยเจออันนี้หนึ่งอันแล้วผมไม่เคยเจอแต่น่าจะมีแหละสำหรับบางที่ที่มันห้องเสียงมันถึงกันอ่ะอู้ยทำอะไรกันก็ไม่รู้เล่นกีตาร์อ๋อเคยมีคนเล่นกีตาร์อยู่ข้างห้องผมแต่ว่ามันก็เป็นเพื่อนๆกันนี่แหละวิธีการก็ง่ายที่สุดก็คือรีบนอนก่อนมันเล่นหรือไม่ก็นอนดึกๆไปเลยส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างที่สองนะ <laughs> กดน้ำสุดคุ้มจาก 7-Eleven ตอนนี้ไม่มีให้กดแล้วอ๋อ ใช่เหรอมันกดแบบนี้ได้เลยเหรอครับสามารถกดใส่ถุงได้เลยเหรอจริงๆมันก็พูดยากนะครับไม่รู้ดิสมัยก่อนอาจจะทำได้ก็ได้แต่สมัยนี้มันทำไม่ได้แล้วพอทำไปอาจจะโดนคนว่าด้วยว่าอุ้ยทำไมเขาก็ขายแค่นั้นเที่ยวเดินวนแล้วก็กดกินเรื่อยๆอะไรแบบเนี้ยจริงๆมันก็เซเว่นไม่ได้บอกแต่เขาก็ไม่ได้ห้ามผมก็งงเหมือนกันถ้าเกิดว่ามันแย่จริงๆแกก็คงออกมาห้ามนะแต่อันนี้ผมไม่เคยทำจริงสิ่งของบางอย่างก็เสียแต่พวกเราก็ทนใช้กันไปเพราะไม่มีใครอยากเปลี่ยนใช้ได้ก็ใช้เรื่อยๆอ๋อ เอ้ยเกินไปนี่สายยางอะ <laughs> อาบน้ำแบบนี้จริงๆเหรอคือเปิดปุ๊บพุ่งปูสออกมาอย่างเงี้ยเหรอก็ฉี่ใส่ตัวได้มั้งกดตรงหัวเอาแล้วมันแบนๆเองแล้วก็ลาดๆเนาะไม่เคยเจอนะครับแต่ว่าเข้าใจ feeling ว่าเจอแล้วเป็นยังไงสามารถใช้ได้ก็ใช้ไปก่อนช่วงเวลาแห่งความสุขบนที่นอนกินขนมแล้วก็ดูซีรีส์ไปด้วยโอ้ ดูละครดูอะไรแบบนี้มันใกล้มือเนาะและแถมเราไม่มีโต๊ะนั่งกินข้าวที่มันเป็นกิจจลักษณะคือไปนั่งกินบนโต๊ะข้าวแล้วก็ดูหนังอะไรแบบเนี้ยหรือบางทีอยู่กับ roommate โต๊ะกลางแม่ง roommate นั่งอยู่แล้วก็ต้องนอนอยู่บนเตียงเนี่ยแล้วกินด้วยความสบายใจอันนี้จริงโหจริงหลายอันมากอาหารที่พวกเราแบ่งปันกันเสมอมาม่า <laughs> อยู่กับเพื่อนนี่จริงๆเลยตอนคืนตื่นมาอะไรหอมๆวะ มึงทำอะไรอ๋อกูซื้อมาม่ามาโอเคเฮ้ยกูกินด้วยได้ไหมหิววะเอามาดิมาดิมาดิเอาอีกแล้วซัดมาม่ากันอีกแล้วเผลอๆมีต่อเลยนะไปซื้อมาอีกไปตั้งวงกันใหญ่เลยบันเทิงสนุกนะสนุกเหมือนแก่เลยอะย้อนเวลากลับไปแต่ว่าคนที่กำลังอยู่ในหอช่วงนี้ผมว่าต้องจริงแน่นอนอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับนี่คือช่วงเวลาแย่สุดๆจะมาเสียอะไรพร้อมกันเนี่ยตู้ซักผ้าตู้แรกเสียตู้2เสียตู้3ใช้ไม่ได้ตู้4เสียแปะป้ายหมดทุกอันเลยและชุดต้องใช้พรุ่งนี้สมมติมีงานสำคัญไม่ทันแล้ววิธีเดียวที่ผมจะแก้คือยืมเพื่อนใช่หนักจัดจริงๆก็คงใส่ชุดเดิมแต่ว่ามันเหม็นนะทุกคนผมไม่สามารถทำแบบนั้นได้จริงๆพอใส่ไปมันต้องเปรี้ยวตัวเองแน่หยิบมาใส่ได้ป่าวะ ได้มั้ง <laughs> หอไม่ใช่แค่ห้องนอนแต่คือที่ตากผ้าด้วยนี่ไงมันจริงนะครับข้างในห้องเนี่ยตากได้ทุกที่คือตากได้หมดไม่ว่าจะขอบตู้ขอบนู่นนี่นั่นขอแค่มีไม้แขวนไปเกี่ยวได้ตากได้หมดเลยสุดยอดจริงๆนวัตกรรมเด็กวัยรุ่น <laughs> โตมาเราถึงเอาตัวรอดได้ไงครับทุกคนเมนูช่วงสิ้นเดือนปลาทูกับน้ำปลาเฮ้ยทำไปเล่นไปทุกคนมีสูตรน้ำปลาพริกที่แบบเด็ดมากๆเลยนะครับร้านแถวแถวหอผมอันนี้เล่าให้ฟังนะคือน้ำปลาพริกมะนาวไม่รู้ใครเคยกินไหมแบบอร่อยมากสามารถคลุกข้าวกินได้แล้วก็กับข้าวน้อยๆแต่น้ำปลาพริก <laughs> พูดแล้วหิวเลยอร่อยนะทำไปเล่นไปไม่ได้รู้สึกว่าแย่แต่มันจริงใครเคยกินน้ำปลาพริกที่ผมบอกนะโอ้โหโคตรเด็ดปาร์ตี้ลูกชิ้นแสนอร่อยอ้าวใช่ครับจริงคือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ของผมนะไม่รู้ทุกคนเป็นหรือเปล่าเราขับรถมอไซค์ออกไปคนละที่คนละตลาดตรงนู้นตรงนี้ไปแวะร้านนู้นร้านนี้กลับมาพอเอากับข้าวมารวมกันอ้าวกับข้าวซ้ำกันเป็นแบบนั้นเลยแล้วก็กลายเป็นปาร์ตี้ลูกชิ้นเกิดขึ้นและน้ำจิ้มแต่ละร้านมันไม่อร่อยเหมือนกันไงบางคนชอบหวานบางคนชอบเปรี้ยวร้านนู้นมีเปรี้ยวหวานบางคนผสมกันมาสุดท้ายปาร์ตี้นี้เลยเกิดขึ้น ยกนิ้วให้เลยมีวิธีเคาะประตูสำหรับเด็กแต่ละคนเสียด้วยเฮ้ยใช่เหรออันนี้ไม่เคยเกิดขึ้นเลยอะเพราะผมอยู่สูงสุดกัน3คนนะแต่ว่าสนิทกันหมดไม่มีเพื่อนใครโดยเฉพาะที่มาเรียกอันนี้เขาบอกว่าถ้าเกิดแป้งให้เคาะ3ครั้งตะโกนว่า do you want to be a snowman โอ้ฮัลโหล <laughs> แนนให้เคาะรัวๆ5ครั้งถ้ายังไม่เปิดเคาะรัวๆอีก5ครั้งส่วนไอซ์เคาะเป็นจังหวะเพลงช้างส่วนแพลวเคาะ3ครั้งพอก๊อกก๊อกก๊อกโอเคอีกคนหนึ่งชื่ออะไรนะกู๊ดอะไรสักอย่างส่วนแพรธรรมดาให้เคาะเป็นจังหวะ1 1 2 3 1 2 1 2 1 เดี๋ยวมันจะเดินออกมาเปิดประตูอ๋อแสดงว่าเป็นหอที่เขาไม่อยากให้เข้าไปนั่งเนาะรุ่นผมนะผมคือใครมาหาใครคือมานั่งด้วยกันแล้วกูก็อยู่บางทีมันมาติวอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยชวนกันไปกินข้าวเท่าไหร่อันนี้น่าจะเป็นสายแบบสายกินนะครับมาม่าอาหารหลักของพวกเราใช่มันต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วครับเพราะว่าส่วนใหญ่เราใช้เงินไปกับอะไรวะเด็กหอนั่นดิ <laughs> เงินมันไม่ค่อยพอนะจริงๆผมก็ไม่รู้ว่ามันหายไปจากอะไรนะแต่ว่าทำไมเงินเราไม่พอจนเรากินมาม่าทุกมื้อเลยวะแต่ต้นเดือนนี้อาจจะนัดกันไปกินไอ้หมูทะหมดกับหมูทะนี่เองนึกว่าหมดกับอะไรใครที่กำลังจะไปเป็นเด็กหอผมบอกเลยเตรียมใจไว้นะครับคุณต้องเจอแน่ห้องของฉันอยู่กัน4คนและทุกคนกลับมาที่หอก่อนฉันกุญแจห้องอยู่กับกูจ้า <laughs> น่ารักจริงนะครับผมเนี่ยมีปัญหาเรื่องนี้มากทุกคนมันต้องคุยกันก่อนเนาะบ้านเราจะอยู่ที่เดียวกันสมมุติว่าบ้านผมเนี่ยอยู่ในหมู่บ้านนี้บ้านเพื่อนอีกอยู่หมู่บ้านหนึ่งจะโทรถามกันแล้วเฮ้ยใครจะกลับก่อนเนี่ยใครจะกลับก่อนมาเอากุญแจที่กูนะแต่บางคนก็มาโดยที่ไม่ได้บอกกล่าวนะหรือไม่ก็ติดต่อคนถือกุญแจไม่ได้สุดท้ายเป็นงี้มานั่งรอหน้าห้องก็ไม่ได้แย่อะไรเพราะเห็นไหมล่ะก็ไปซื้อของกินกันมาเรียบร้อยแล้วเพลิดเพลินเลยจ้ะ <laughs> เมื่อฝนตกทั้งวันโอ้พัดลมกี่ตัวน่ะ1 2 3 4 5 6 7 ตัวพึ่งกันอย่างนี้เลยครับบางหอเนาะไม่มีแอร์ต้องใช้พัดลมผมเข้าใจเลยความรู้สึก หยาบจัดเอาจริงๆถ้าเกิดว่าเปิดแอร์อัดยังไงก็ไม่แห้งนะเพราะมันชื้นจริงๆทุกตัวมันน่าจะชื้นมากๆเป็นกำลังใจให้นะครับตากผ้าแบบนี้เหมือนเจอผีเลยอุ้ย ผมไม่ค่อยเจอแบบนี้นะแต่เจอแบบห้องตรงข้ามอะไรแบบนี้มองไปแล้วแบบเฮ้ยอะไรขาวๆยืนมองกูอยู่วะดูไปดูมาเขาเปิดไฟปุ๊บป๊อกแป๊กอ๋อเสื้อแขวนอยู่ฉันหาที่แขวนจริงๆ <laughs> เฮ้ยถ้ามึงมีวิกนะกูกำหมัดเลยวิ่งก่อนแล้วที่หดตดหายหมดไอ้ที่ผมแถมให้ของผมเองนะจานชามเนี่ยเราจะล้างยากมากมันลำบากเนาะเปื้อนมืออะไรแบบนี้วิธีการแก้ปัญหาของเราคือเราเอากระดาษแรปกระดาษใสมาวางใส่จานหลักของเราเลยนะถ้วยหรือจานก็ได้เอาแรปไว้รอบๆเลยหลังจากนั้นกินในนั้นเสร็จปุ๊บดึงพลาสติกออกหนักสุดๆคือถุงเลยถุงที่ป้าให้มานี่แหละสวมใส่จานเทกับข้าวลงปุ๊บกินกินกินเสร็จถอดถุงออกแล้วก็ไปทิ้งโอ้นี่แหละวิธีเด็กหอถือว่าจริงนะครับผม approve ด้วยการเป็นเด็กหอมาประมาณ3ปี4ปีของตัวเองโอเคนั่นแหละครับทุกคนนี่ก็คือภาพที่เขาบอกว่าเด็กหอเท่านั้นจะเข้าใจแล้วคุณล่ะครับถ้าเป็นเด็กหอเข้าใจภาพนี้หรือมันตรงกับคุณอย่าลืมกดไลค์ไว้ด้วยใครไม่เข้าใจก็เตรียมใจไว้จะต้องเจอแบบนี้แน่นอนสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอให้ทุกคนสนุกคลิปนี้แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไม่ดราม่านะครับ